เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทน เต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง
ฟังแล้วก็อาลัยรักแม่พึ่งพุ่มพวงจริงๆนะคะนี่แหละค่ะต้องมีสักครั้งในหนึ่งปีที่กลับบ้านเกิดเมืองสุพรรณเพื่อมาร้องเพลงหน้าหุ่นราชินีลูกทุ่งที่วัดทับกระดานนะคะสำหรับคุณเปาวลีพรพิมลในฐานะคนเคยรับบทเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยจนแจ้งเกิดนะคะแต่ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวมีเพื่อนร่วมค่ายก็คือคุณตรี ชัยณรงค์นักร้องลูกทุ่งแชมป์สิบเจ็ดสมัยจากศึกวันดวลเพลงมาด้วยนะคะถือว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นตัวแทนคนลูกทุ่งนำเงินที่ได้รับจากคอนเสิร์ตกลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จัดขึ้นทางออนไลน์เมื่อปีที่แล้วนะคะมามอบให้วัดทับกระดานเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งค่ะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยถ้าไม่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะในเดือนมิถุนายนของทุกปีคนลูกทุ่งเขาจะรวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตที่วัดทับกระดานเหมือนเคยอะค่ะเพื่อเป็นการรำลึกราชินีลูกทุ่งนะคะแต่ปีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปต้องงดไปก่อนนะคะเพราะจำนวนผู้ติดเชื้อก็ดูจะยังไม่น้อยลงเลย เราไปฟังความรู้สึกของตัวแทนคนลูกทุ่งทั้งสองคนนี้กันดูค่ะ
ในฐานะเจ้าบ้าน <chuckles> สุพรรณบุรีนะคะ
อืมอา น้องเปาก่อน
ส่วนตัวหนูเองตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ เราก็ไม่ได้ได้ค่อยได้กลับมา แล้วก็ยังไม่กล้าไปสถานที่ที่คนเยอะๆ ต้องยอมรับเลยว่าหนูก็อยากมาไหว้แม่ผึ้งนะเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเองก็กลัวสถานการณ์ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ ออกมาจากบ้านแล้วมาเจอผู้คนจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งเราก็ได้มีโอกาสอยู่บ้านแล้วก็ร้องเพลงแม่ผึ้งเนาะ พูดถึงงานแม่ผึ้งเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันยังเหมือนเดิม อะไรเงี้ยครับ มันยังอบอุ่น แต่ว่ามีความรู้สึกใจหายอยู่ อยู่บ้าง เพราะว่า
เงียบเนาะ <chuckles>
ด้วยด้วย ด้วยมันเงียบ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ แต่เราเข้าใจ มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ เพราะว่าเราช่วยกัน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ แล้วก็อยู่บ้านนะครับ แต่ว่า เอ่อ มันก็แค่เรารู้สึกว่ามันแบบ <tsk> เออ มันเงียบ ๆ ไปนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมเชื่อว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็คิดถึงแม่ได้ทุก ๆที่นะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกของ ของพี่ตรีก็แค่มันรู้สึกว่า เออ มันก็ยังรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ดีใจที่ได้มา แต่แค่มีความรู้สึกใจหายหน่อย ๆ นะครับผม
ไม่ได้มีเพียงศิลปินลูกทุ่งเท่านั้นนะคะที่อยากจัดงานคอนเสิร์ตรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงเหมือนทุกปีแต่บรรดาพ่อค้าแม่ขายในวัดทับกระดานนี่สิคะคุณผู้ชมค่ะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดบรรยากาศก็เงียบอย่างที่เห็นมาเกือบสองปีแล้วคือปกติเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีแฟนเพลงราชินีลูกทุ่งแวะเวียนมากราบไหว้ไม่ขาดสายนะคะโดยเฉพาะช่วงที่มีคอนเสิร์ตก็คือ สิบสาม มิถุนายนซึ่งจะตรงกับวันที่จากไปของแม่พึ่งแบบพอดิบพอดีก็จะมีประชาชนเนี่ยท่วมท้นเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงเดียวของปีนะคะ ที่ชาวบ้านบอกว่าจะมีรายได้ก็ช่วงนี้ล่ะค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว พอช่วงโควิดมาไงคนมันน้อยก็เลยเนี่ยมาขายน้ำเนี่ยสองปีละก็ยังช่วยดูแลอยู่นะคะ ช่วยดูแลอยู่ใกล้
ดูแลเรื่องอะไรบ้างเหรอคะปกติเกี่ยวกับแม่ผึ้งอะค่ะ
ๆดูแลเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าของใช้ของทุกอย่างของคุณพุ่มพวงนะคะเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ แต่ทุกปีนะคะ คนน่ะจะเยอะมากเลยแล้วร้านค้าจะเริ่มมาตั้งแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะเออตอนนี้สองปีแล้วเมื่อปีที่แล้วกับปีเนี้ย มันโควิดเนี่ยค่ะ ก็จัดไม่ได้จัดคอนเสิร์ตไม่ได้ ก็ <laughs> หวังว่าปีหน้าปีหน้าคงคงถ้าไม่มีโควิดนะจะคงจะจัดใหญ่นะคะ
แม้ปีนี้ที่วัดทับกระดานจะยังเงียบเหงาไม่ต่างจากปีที่ผ่านมานะคะ แต่ตัวแทนคนลูกทุ่งทั้งสองคนบอกว่า สิบสาม มิถุนายนนี้แหละจะมีการจัดคอนเสิร์ตนะคะ แต่เป็นออนไลน์คุณผู้ชม เพื่อระดมทุนสร้างห้องน้ำให้วัดทับกระดานเหมือนเดิมค่ะ